เอ่อ พ่อครับ พอจะมีเงินให้ผมยืมสัก20,000ไหมครับ
20,000แกจะเอาไปทำอะไรสัก20,000ฮะ
พอดีว่าผมจะเอาไปลงทุนกับเพื่อนสักหน่อยอ่ะพ่อ
ไม่มีถึงมีฉันก็ไม่ให้แกยืม ฉันยังไม่เคยลืมที่คราวก่อนแกเอาเงินค่าเทอมไปลงพรีเมียร์ลีกนะ ฉันนึกภาพที่แกเอาเงินไปลงทุนไม่ออกหรอก
แต่พ่อ
ไม่ให้ แล้วไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้อีก ไม่นะ พระป่าลาบของฉัน โจรปล้น ทำไงดีวันเนี้ยใครเอาของฉันไป สำนักงาน นักสืบฟุตฟิต ลองดูก็ได้วะ
สวัสดีครับ ผมนักสืบ ฟุตฟิตยินดีให้บริการครับ
เห็นโฆษณาว่าสืบได้ทุกเรื่องจริงเหรอ
จริงสิครับ ไม่มีงานไหนที่ผมสืบไม่สำเร็จ แล้วคุณมีอะไรให้ผมช่วยล่ะครับ
เมื่อคืนผมโดนโจรเข้าบ้านขโมยพระเครื่องที่สำคัญไปผมรักมากคุณช่วยตามหาได้ไหม
ได้สิครับ เดี๋ยวผมกับคู่หูทั้งสองจะช่วยตามหาพระเครื่องของคุณเอง ไว้ใจได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
รบกวนกรอกชื่อกับที่อยู่ได้เลยนะครับ นี่คือใบสัญญาว่าจ้าง
แล้วเรื่องค่าจ้างเหรอครับ
เรื่องนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาตกลงกันหลังจากที่หาพระเครื่องของคุณเจอแล้วนะครับ
เอางั้นเหรอ
ทีนี้ช่วยนำทางไปที่เกิดเหตุหน่อยครับคุณเอก
ได้เลยครับ อ้าวคู่หูของคุณล่ะ
นี่ไงครับคู่หูผมฟุต ฟิต
นี่คุณนักสืบล้อเล่นหรือเปล่า
นี่ผมกำลังจริงจังอยู่นะแต่ถึงคุณจะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณรอดูคู่หูผมพิสูจน์ฝีมือ คุณสูบหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าครับถ้าใช่สูบหรือว่าดื่มบ่อยแค่ไหน
สูบแล้วก็ดื่มนิดหน่อย แต่ของพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับการถูกขโมยไปได้ยังไงครับ
ก็ถ้าคุณสูบหรือดื่มมากพอกลิ่นมันก็จะติดอยู่ทุกที่ไงครับ มีกลิ่นหอมๆเหมือนจะมาจากไม้ด้วยนะครับเนี่ย น่าจะมาจากน้ำหอมแล้วก็กลิ่นนิโคตินจางๆคุณเอกครับมีคนใกล้ตัวคุณคนไหนใช้น้ำหอมกลิ่นวูดดี้บ้างไหม
ไม่มีนะครับ แต่ทำไมคุณถึงถามคนใกล้ตัวผมล่ะครับ
คนร้ายเข้ามาเพราะจะเอาพระเครื่องอย่างเดียวเพราะตอนที่เข้ามาคนร้ายได้ถอดรองเท้าไว้หน้าประตู เพราะผมได้กลิ่นดินสิ้นสุดแค่ตรงนั้นนะครับ อีกอย่างตรงตู้ไม่มีรอยงัดแงะแต่ถูกเปิดไว้อย่างธรรมชาติ ตรงตู้มีกลิ่นสนิมคิดว่าน่าจะมาจากกุญแจที่มีสนิมติดอยู่นิดหน่อย ถ้ามีกุญแจแล้วเราก็ น่าจะเป็นคนใกล้ตัวแล้วล่ะครับ
นี่คุณรู้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
คุณเป็นเจ้าของพระเครื่องน่าจะพอมีกุญแจอยู่ลองหาดูสิครับ
กุญแจหายไปจริงๆด้วย
กลิ่นที่ชัดที่สุดคือกลิ่นน้ำหอม คงต้องตามกลิ่นนี้แหละ ไปกันเถอะครับ
ไปไหนครับ
ออกไปตามรอยกลิ่นไง
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
คนเยอะมากกลิ่นก็ตลบอบอวนกันไปหมด อาจจะเป็นงานยากหน่อยนะครับ
แล้วจะทำไงกันดีล่ะแบบนี้
ไม่ต้องกังวลนะครับระหว่างนี้เนี่ยกองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวเราหาอะไรกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ป้าครับ เก็บตังค์ครับ
เดี๋ยว
อะไรเนี่ยพี่จู่ๆมาจับแขนผมทำไมเนี่ย
ถึงจะมีกลิ่นกะปิติดตัวแต่กลิ่นนี้ชัดมากกลิ่นไม้กับกลิ่นสนิม เดี๋ยวนั่งคุยกับพี่แล้วคุณลุงคนนี้สักแป๊บได้ไหมน้อง
ไม่เอาอ่ะผมยุ่งอยู่
ถ้าตรวจสอบลายนิ้วมือบนพระเครื่องเดี๋ยวน้องน่าจะยุ่งกว่านี้นะ น้องชื่ออะไร
ผมชื่อหานครับพี่
นั้นพี่ขอเข้าเรื่องเลยละกันใครเป็นคนให้กุญแจน้องมามันเป็นกุญแจตู้เก็บพระเครื่องของลุงเขาเลยนะ
คือว่า
ถ้าน้องไม่พูดความจริงพี่คงจะต้อง
ผมโดนจ้างมาจากพี่คนนึงครับให้ไปรับกุญแจแล้วก็ไปเอาพระเครื่อง
แล้วน้องเข้าไปในบ้านของคุณลุงเขาได้ไง
คนที่จ้างผมมาเขาบอกว่าให้เข้าไปได้เลยครับประตูเปิดอยู่แล้ว
เปิดเอาไว้เหรอ ผมจำได้ผมล็อกประตูก่อนนอนทุกครั้งเลยนะ
น้องมีเบอร์หรือช่องทางการติดต่อของคนที่จ้างน้องอยู่ใช่ไหม พี่ขอยืมมือถือของน้องหน่อยดิ ดีมากเดี๋ยวมารับโทรศัพท์ได้ที่สำนักงานนักสืบพี่เลยนะ
สำนักงานนักสืบฟุดฟิด นี่พี่ไม่ใช่ตำรวจเหรอ
แล้วใครบอกน้องล่ะว่าพี่เป็นตำรวจ แต่เอาเถอะน้อยความร่วมมือกับพี่ดีแล้วเพราะน้องมีความผิดฐานบุกรุกบ้านคนอื่นแล้วขโมยของเดี๋ยวพี่จะทำเป็นหลับตาข้างหนึ่ง
โอเคครับผมยอมร่วมมือกับพี่ก็ได้ ขอมือถือเลยครับ นี่เป็นรายละเอียดแชทที่ผมคุยกันครับ
คนนี้เรียนที่เดียวกับนิวนี่
นิวไหนล่ะครับคุณเอก
ลูกชายผมเองอ่ะ
เดี๋ยวน้องโทรเรียกคนนี้ออกมาเจอกันหน่อย เจอที่เดิมแบบครั้งที่แล้วอ่ะ แล้วก็ขอกุญแจด้วย
เรียบร้อยครับ
ไปครับคุณเอกไปหาเบาะแสกันต่อ
นี่โทรเรียกมาทำไมตอนนี้วะ แล้วนี่พี่เป็นใครเนี่ย
คุ้นๆไหมครับ
สวยแล้วไง พ่อไอ้นิว
<coughs> จะรีบไปไหน พี่รู้นะว่าเราส่งคนชื่อหาไปขโมยของบ้านคุณเอกเขา ถ้าเราหนีปุ๊บตำรวจมาปั๊บเลยนะ
เออนิวมันให้หนูช่วยอะค่ะ คือนิวมันบอกว่ามันติดพนันบอล50,000มันอยากได้เงินไปใช้หนี้ คือนิวมันบอกว่าพ่อมีพระเครื่องป่าราบเป็นพระเครื่องชื่อดัง ถ้าเอาไปปล่อยก็น่าจะได้ราคาดี มันก็เลย ให้กุญแจตู้พระหนูมาค่ะ แล้วหนูก็ให้หารเข้าไปเอาของอีกต่อหนึ่ง
ไม่น่าล่ะ เจ้านิวสินะ ที่เป็นคนเปิดบ้าน ฉันว่าฉันล็อกดีแล้วนะ ติดหนี้บอลเหรอ ผมเริ่มเหนื่อยกับมันจริงๆ
พระเครื่องป่าราบงั้นเหรอ ชื่อคุ้นๆแฮะ
คุณนักสืบครับ
ครับ แล้วตอนนี้นิวเพื่อนเราอยู่ไหนแล้วอะ
หนูเพิ่งให้พระนิวไปอะค่ะ น่าจะอยู่ร้านรับเช่าพระแถวๆนี้
งั้นเรารีบไปกันเถอะครับ
องค์นี้นะ ให้ได้เต็มที่ก็30,000แล้วกัน
ทำไมราคามันได้น้อยจังเลยอ่ะ
ก็ให้ได้แค่นี้แหละ ตกลงจะเอาไง จะปล่อยไหม
เออเอาก็ได้วะ
ดีดี
โอ้ย ใครวะ
พ่อไง แกกล้าขโมยพระฉันมาขายได้ยังไงไอ้ลูกเวร
เฮ้ยลุง
นี่มันพระฉัน ฉันไม่ปล่อย
โอ๊ยพ่อเบาๆดิ โอ๊ยพ่อเบาๆโอ๊ย
หน่อย ขโมยพระฉันเพราะเป็นหนี้บอลเหรอ ฉันไม่ได้เลี้ยงแกให้เป็นผีมานานนะเว้ย
โอ้ยเดี๋ยวผมไม่ได้ติดหนี้บอลนะพ่อ
เหรอ เพื่อนแกสารภาพกับฉันหมดแล้ว
ฮะ ไอ้ปิมนะไอ้ปิมดันบอกพ่อซะได้
แกจะโกหกอะไรฉันอีกฮะหมกเม็ดอะไรสารภาพมาให้หมด
ใช่ครับ มีอะไรก็สารภาพมาให้หมด ผมเองก็อยากรู้ความจริงอยู่เหมือนกัน
โอเคพ่อผมเล่าก็ได้ คือผมติดหนี้บอลก็จริงอ่ะแต่ผมใช้เขาหมดแล้ว แต่เงินที่ผมเอามาใช้เขาอ่ะผมไปยืมหนี้นอกระบบมา ก็เลยต้องหาคืนใช้เขาให้ได้อ่ะพ่อ
แล้วทำไมแกไม่บอกฉันฮะ
ก็วันนั้นผมบอกพ่อแล้วพ่อไม่ให้อ่ะ
อ๋อที่เคยโกหกฉันว่าจะเอาเงินไปลงทุนนั่นเหรอไอ้ลูกคนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อ
ขอบคุณมากนะคุณนักสืบ ที่ช่วยให้ผมได้พระคืนมา
ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกครับ
แล้วค่าจ้างที่ตกลงกันไว้
อ๋อใช่งั้นเดี๋ยว โอนตามนี้ได้เลยครับ
เรียบร้อยนะครับงั้นผมขอตัวก่อน
เชิญครับ
ไปครับ
ครับ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ ผมได้เบาะแสมาแล้วนะครับ กับคนที่ ลักลอบขโมยพระเครื่องครับ
สวัสดีครับคุณเอก
มีอะไรเหรอครับคุณตำรวจ
ผมได้รับเบาะแสเกี่ยวกับพระเครื่องป่าราบที่หายไปเมื่อปีก่อนนะครับ นี่ครับ หมายค้น
พระเครื่องอะไรเหรอครับผมไม่รู้เรื่อง
คุณอย่าทำไก่เลยดีกว่า ผมได้กลิ่นคนโกหกตั้งแต่ที่น้องปิมบอกชื่อพระเครื่องป่าราบแล้ว ผมคุ้นๆว่าเคยมีคดีพระเครื่องที่ชื่อว่าพระเครื่องป่าราบหายอยู่ ก็เลยไปสืบดูและรู้ว่ามันคือของที่ถูกขโมยมา ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจทันทีครับ
ทำไมคุณทำแบบนี้กับลูกค้าล่ะ
หลังจากสืบเสร็จ คุณก็ไม่ใช่ลูกค้าของผมแล้วครับคุณเอก ตอนนี้ผมกำลังทำหน้าที่พลเมืองดีอยู่
เชิญไปให้ปากคำต่อที่โรงพักด้วยครับ
เบาๆหน่อยคุณตำรวจ เดี๋ยวไปเตรียมเงินประกันให้นะพ่อ
ทำไมแกทำกับฉันแบบนี้ไอ้แล้ว
สวัสดีครับ สำนักงานนักสืบฟุตฟิตพร้อมให้บริการครับ